เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New พลัส สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สามสามสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
แบบเป็นไงบ้างนานๆจะมาแบบเดินแฟชั่นเห็น
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะจริงๆเลยเพราะว่าเออนานๆทีเราก็เดินทีเนาะแล้วก็ได้แบบว่าเรียกว่าเดินกับนางแบบชั้นนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราแบบวันนี้มาเดินคนแรกด้วย <laughs> ตื่นเต้นกลัวจะแบบเออจะผิดเดิน blocking ผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีก็แบบโอเคค่ะโล่งขึ้นแล้วก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นอีกอีกงานหนึ่งที่ทำให้เราแบบรู้สึกสนุกในวงการนี้มากขึ้นนะคะ
อ่าหนึ่งในนางแบบวันนั้นเห็นมีพี่แพนด้วย
อืมค่ะ
อ่า วันนี้มีโอกาสได้มาเดินกับพี่แพนเป็นไงบ้าง
ได้คุยกันไหมคะ
อือหือก็เจอพี่แพนก็สวัสดีค่ะแล้วก็เออจริงๆแล้วยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันแต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ได้มาแบบร่วมงานกับพี่แพน
รวมถึงเรื่องละครด้วยหรือเปล่าที่แบบ
อืม เออ เรื่องละคร
วันนี้ที่รอคอยครับ
ที่ส้มหล่นมา
ละครที่
ค่ะ
ถึงเราอะ
เรามาเล่นแทนพี่แพน
ก็จริงๆไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างไปถ่ายทำที่ฮ่องกง
ฮ่องกงค่ะไปมาสิบวันค่ะ
เห็นว่าช็อปกระจาย
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
มีคนมีคนมาว่าว่าถ่ายไปด้วยช็อปไปด้วย
โอ้โหหนูแบบถ่ายทุกวันเลยเวลาพักน้อยกว่าคนอื่นอีกก็จริงๆเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราว่างแป๊บหนึ่งแล้วก็เออขอไปแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอือหือแต่ว่าปกติฉันเป็นคนเดินเร็วไงแล้วชอบอะไรก็ซื้อเลย
ค่ะ แล้วกดดันไหมคะที่ต้องมาแบบรับ
ค่ะ
เสียแทนพี่แพน
บทแทนเออ
จริงๆยอมรับเลยค่ะว่ากดดันมากค่ะเพราะว่าด้วยเรื่องของการทำงานที่แบบเอ่อทางกองถ่ายอาจจะมีการทำงานผ่านไปแล้วเนาะแล้วเหมือนกับว่าเราแบบเข้าไปใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเพิ่งเข้าไปทีหลังเราก็เรียกว่ากดดันเรื่องการทำงานมากกว่าค่ะที่แบบต้องไปปรับตัวทั้งในเรื่อง
อืม
character ตัวละครแล้วก็ปรับการทำงานร่วมกับกองถ่ายกับพี่ๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเตรียมตัวน้อย
มีการเปรียบเทียบไหมคะระหว่างตัวฉัตรกับพี่แพน
เออจริงๆไม่ไม่มีใครแบบว่าพูดพูดถึงเรื่องนี้นะคะคือฉันว่าทั้งพี่ๆนักแสดงร่วมที่แสดงด้วยกันนะคะแล้วก็ทั้งแบบทางผู้กำกับทางผู้ใหญ่เองค่ะคือคงแบบไม่อยากให้มองทางแบบอย่างนั้นเนาะก็อยากให้แบบแต่ละคนตั้งใจทำงานของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดดีกว่า
ตอนนี้ถ่าย
ทำให้เรามีการ
ฮะ
ทำให้เราแบบเหมือนปรับตัวแบบเขาเรียกอะไรอะน้อยมีเวลาปรับตัวน้อยอะไรเงี้ยกระทันหัน
อืม
กระทันหัน
ใช่จริงกระทันหันมากค่ะก็เอ่อประมาณสองสัปดาห์มั้งคะก่อนไปฮ่องกงค่ะช่วงนั้นฉัตรก็เลยต้องแบบเคลียร์งานของตัวเองทั้งที่มหาลัยด้วยแล้วก็เรียกว่าแบบซื้อนิยายอะไรมาอ่านแล้วก็แบบต้องทำกันบ้านค่อนข้างเยอะอะค่ะ
แต่กับตัวพี่แพนยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้เลย
เอ่อไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
พี่ธงว่ายังไงบ้างคำแนะนำยังไงบ้างคะ
พี่พี่ธงก็เอ่อ ให้ให้คำแนะนำเรื่องการแสดงนะคะแล้วก็จริงๆทั้งพี่ธงและทั้งกองถ่ายอะค่ะคืออยากให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายใจคือเวลาแสดงเราจะได้แบบไม่ต้องเกรงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับผม
เออจริงๆน่าจะบอกไม่ได้มั้งคะเพราะว่าอย่างตัวฉัตรเพิ่งเริ่มถ่ายทำเองค่ะ
อืมไม่มี
แสดงว่าในของแพนเค้กนี่คือถ่ายใหม่หมด
ก็ยังน้อยอยู่ ค่ะ
ถ่ายถ่ายใหม่
เริ่มต้นใหม่เลย
เริ่มใหม่หมด
อันนั้นฉัตรฉัตรไม่ทราบนะคะว่าทางกองได้แบบถ่ายไปเยอะเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าอย่างของตัวฉัตรเองก็คือเริ่มมีวันถ่ายก่อนไปฮ่องกงคิวหนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่ฮ่องกงสิบวันนะคะ
กลัวว่าจะโดนเปรียบเทียบไหมคะเพราะว่าตอนแรกพี่แพนแสดงพอเรามาแสดงแล้วคนจะมองว่าเอ๊ะพี่ถ้าพี่แพนแสดงนะจะดีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ เออจริงๆเรื่องนั้นอาจจะแบบห้ามกันไม่ได้เนาะว่าคนจะเอามาเปรียบเทียบหรือเปล่าแต่ว่าก็อยากให้มองเป็นแบบว่าเออลองมองบทบาลีในแบบของฉัตรดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้เรายังมีนอยอยู่บ้างไหมคะที่ถูกกระแสเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ได้นอยค่ะไม่ได้แบบว่าอย่าเอามากดดันเพราะว่าเรื่องของการทำงานคือ ตอนแรกคือยอมรับเลยว่าเครียดมากค่ะแล้วแบบเอ้ยเราจะเล่นได้ไหมจะเล่นดีไหมอะค่ะแต่ว่าเอ่อทุกคนคือไม่อยากให้เราคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันจะแบบมีผลในเรื่องของการทำงานค่ะคือเราก็เอาแบบความกดดันทิ้งไปแล้วก็ตั้งใจทำงานทำงานให้สบายใจดีกว่า
อ่า อย่างนี้ต้องเร่งถ่ายเนาะเพื่อที่จะ on air ให้ทันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อุ้ยมีคิว on แล้วเหรอคะ
เออยังไม่มีแสดงว่า
<laughs> ยังไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
แต่ว่าทางทางผู้ใหญ่มีแจ้งไหมคะว่าเราต้องเร่งถ่ายมีไหม
ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นคิวแบบจันทร์อังคารพุธค่ะ
อืม
อืม
คิวที่มันจะต้อง on หรือว่าพี่ธงมีบอกไหมคะว่าเอ๊ะตอนนี้มันจะต้องมีคิวถ่ายอีกกี่เดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนจากคราวที่แล้วเขาก็ติดพอสมควรนิดนึง
เออจริงๆไม่ไม่ทราบนะคะว่าจะเร่ง on หรือว่าจะอะไรหรือเปล่าก็แต่ว่าเหมือนกับว่าทุกคิวที่เป็นคิวของละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็แบบต้องแบบเทคิวให้ละครตลอด
อ่ะเรื่องหัวใจบ้างค่ะพี่การว่ายังไงคะเมื่อไหร่จะรับพวกแฟน
อืมก็เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่อยๆใช้เวลาต่อไป
ตอนนี้ก็ยังพูดคุยก็ยังคุยกันไปไหนมาไหนด้วยกัน
เอาจริงๆค่ะไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยค่ะจริงๆไม่ถ้าไม่ได้ไปไหนด้วยกันนานแล้วค่ะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็อย่างที่รู้คือแบบต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเรียนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง
แต่ก็ยังมีคุยกันอยู่
ติดตรงไหนคะแบบไม่ใช้คำว่าแฟนอะไร
ติดตรงไหนเหรอคะเอ่อเรียกว่าหน้าที่ส่วนตัวของแต่ละคนดีกว่าค่ะที่แบบว่า ต่างคนก็มีหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ถ้าเรายังจัดการตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็ยังแบบเอออย่าเพิ่งถึงขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นพี่การก็บอกว่า
ค่ะก็สนิทค่ะอือฮึ
เราก็สนิทที่สุดเหมือนกันหรือเปล่า
ก็สนิทสนิทที่สุดแล้ว
ต้องรอดูอะไรก่อนไหมคะใช้เวลาหรือว่ารอ
ค่ะ ก็เอ่อใช้เวลาดีกว่าค่ะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนาะคือเอ่อฉันว่าเรื่องแบบนี้แบบค่อยๆศึกษาไปดีกว่าบางทีแบบ กี่ปีอะสิบปีก็ยังไม่ช้ามั้ง <laughs> นานไหมวะ
เรียกได้ว่าเป็น เรียกว่าเป็นช่วงศึกษาดูใจกันได้ไหมครับ
ศึกษาดูใจเหรอคะก็ ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆค่ะประมาณนั้น
เรียกว่าตอนนี้คุยกันแล้วก็ถูกคอกันมากขึ้น
ก็เอ่อค่อยๆให้คำปรึกษาให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะก็ เอ่อใช้คำว่าสนิทมากขึ้นดีกว่า
ค่ะขอถามนิดนึงเห็นบอกว่าเราไม่ได้อยู่สังกัดพี่ธงแล้วมารับงานเองจริงหรือเปล่า
ค่ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่แต่ว่าเอ่อที่รับงานเองเนี่ยก็ก็จริงด้วยค่ะส่วนหนึ่งคือหมายถึงว่าเราก็ยังอยู่คือพี่เอก็รับงานให้เราด้วยแล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะรับงานเองได้ด้วยค่ะคืออันนี้คือไม่ได้แบบว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรกันแต่ว่าเหมือนกับเรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เรารับงานได้กว้างขึ้นมากกว่าค่ะที่เอ่อทางพี่เอเองเนี่ยก็คือคุยคุยกับเราแล้วก็บอกว่าเออให้เรารับงานเองได้นะมีสิทธิ์รับงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้มีสัญญากับทางพี่เอแล้วหรือ
จริงๆมันเป็นสัญญาใจอะไรเงี้ยมากกว่าอยู่แล้วค่ะ
สัญญาใจตั้งนานแล้วหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะแต่ว่าเออเราก็ยังแบบเคารพพี่เอแล้วก็เรียกว่ายังรับงานกับทางพี่เออยู่ค่ะก็ยังพี่เอก็ยังดูแลงานให้ฉัตรอยู่ก็คือแบบอย่างบางงานเป็นงานของพี่เอฉัตรก็ยังไปอยู่ค่ะแล้วก็อย่างพี่ๆถ้าเออมีงานที่ติดต่อทางฉัตรมาเองฉัตรก็สามารถรับงานเองได้ค่ะคือเหมือนกับเปิดโอกาสให้เราได้รับงานของเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนรายได้เข้ามานี่ต้องเป็นไปผ่านพี่เอก่อนหรือเปล่าครับ
คือว่า มัน
ก็เอ่ออย่างถ้างานพี่เอเราก็ให้ค่ะแล้วก็อย่างงานของฉัตรเองถ้าสมมติว่าเอ่อเรียกว่าไม่ได้มากมายอะไรเขาก็ไม่ได้หักเรา
อืม
แสดงว่าตอนนี้คือไม่มีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับพี่เอ
ค่ะก็สัญญาก็เป็นทางช่องเจ็ดค่ะ
เป็นกับทางช่องเจ็ดอย่างเดียว
รับเอง
อืม
ส่วนใหญ่รับเองกี่เปอร์เซ็นต์คะงาน
แล้วเรียกว่าแล้วแต่ช่วงมากกว่าค่ะคือบางช่วงก็อย่างช่วงก่อนหน้านี้นี่คือเป็นงานของฉัตรเองนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นงานที่แบบไม่ได้ออกสื่อก็คือแบบไปงานต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ฉัตรก็รับเองด้วยค่ะ อืม
อืมคือคือสรุปว่าจริงๆเราไม่ได้มีสัญญากันมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าเหมือนตอนนี้ให้อิสระมากขึ้น
ใช่ค่ะเป็นสัญญาใจแต่ว่าเราก็ยังอยู่นะคะ
ตอนนี้ที่ช่องเหลือกี่ปีครับฉัตร
ที่ช่องเหรอคะหมดปีหกศูนย์นะคะ